วันนี้เราก็จะมาดูกันว่ามือถือในงบประมาณ ห้าพัน บวกลบนะทุกคน อย่าง ห้า รุ่นวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามีรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Redmi ด้วยก็คือ Redmi สิบห้า Series เนาะโอเคมาเริ่มต้นที่รุ่นแรกที่แบบน่าใช้ในช่วงงบนี้กับตัวของ vivo Y ยี่สิบเอ็ด ดี สี่ จี นะฮะ โดยรุ่นนี้เนี่ยก็เริ่มต้นตั้งแต่ RAM สี่ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ย สี่พันสี่สิบเก้า บาท แล้วก็รุ่นสูงสุดเนี่ยก็จะเป็น RAM หก ROM สองห้าหก ราคา ห้าพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะฮะสำหรับสเปคของรุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมกับกันน้ำที่เป็น ไอ พี หกสิบเก้า ด้วย ซึ่ง ไอ พี หกสิบเก้า เนี่ยสามารถกันน้ำได้ หนึ่ง ลึก หนึ่ง เมตรนะ นาน สามสิบ นาทีนะครับสามารถถ่ายพงถ่ายภาพใต้น้ำได้ด้วยนะสำหรับรุ่นนี้ที่เขาบอกไว้นะแล้วก็เรื่องของมาตรฐานความแข็งแรงต่างๆ รุ่นนี้เองก็ได้จาก เอส จี เอส เนี่ยถึงระดับ ห้า ดาวด้วย จอรุ่นนี้ก็เป็นจอแบบ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดหกแปด นิ้วนะชนิดจอเนี่ยเป็น แอล ซี ดี นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับความสว่างเนี่ยสูงสุดเลยอยู่ที่ หนึ่งพัน นิตนะสำหรับรุ่นนี้ และที่สำคัญนะครับ รุ่นนี้ก็ยังมาพร้อมกับลำโพงคู่สเตอริโออีกต่างหาก มาพร้อมกับกล้องหลัง ห้าสิบ ล้านนะ แล้วก็เลนส์เสริมอีกหนึ่งเลนส์ส่วนกล้องหน้าก็อยู่ที่ ห้า ล้านครับ ซี พี ยู รุ่นนี้ก็เป็นค่าย Unisoc ที เจ็ดสองสองห้า มาพร้อมกับแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ชาร์จเร็วอยู่ที่ สี่สิบสี่ วัตต์ โอ้โหนะโดยรวมแล้วรุ่นนี้เป็นยังไงนะครับคุณผู้ชมนะ ด้านของจอกันน้ำแบตใหญ่ชาร์จเร็วผมว่าตอบโจทย์มากๆเนาะอาจจะมีจุดพิจารณาแค่อย่างเดียวคือเรื่องของ ซี พี ยู อะไรอย่างนี้ แต่ว่าโดยรวมแล้วถือว่าน่าสนใจมากๆเลย รุ่นที่ สอง ครับ กับตัวของ OPPO A ห้า Pro สี่ จี นะครับ โดยรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับ RAM แปด แล้วก็ ROM เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ในราคา สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท แน่นอนฮะ รุ่นนี้ก็มาพร้อมกับกันน้ำ ไอ พี หกสิบเก้า เหมือนกันนะ ลึก หนึ่งจุดห้า เมตร นาน สามสิบ นาที เรื่องของความทนทานเองรุ่นนี้ก็ระดับมาตรฐานทหารเลยนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอที่เป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะ ขนาดอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ชนิดจอเป็น แอล ซี ดี นะครับ กับความสว่างเนี่ยโหมดกลางแจ้งนะ หนึ่งพัน นิตเลย โอ้โห จับคู่กับลำโพงคู่สเตอริโอนะครับ รุ่นนี้ก็แหมเลิศมาก แล้วก็มาพร้อมกับความดังเสียงเนี่ยสูงถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ สามารถแบบดันไปได้ กล้องหลังครับ รุ่นนี้อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านนะ แล้วก็เลนส์โมโนอีก สอง ล้าน ส่วนกล้องหน้าก็อยู่ที่ แปด ล้าน มาพร้อมกับชิปเซ็ตเนี่ยที่เป็นตัวของ Snapdragon หก เอส สี่ จี Gen หนึ่ง นะครับ แล้วแล้วก็มีเรื่องของ เอ ไอ Game Boost แล้วก็เขาเขียนไว้ว่ามีตัวของระบบระบายความร้อนด้วยเนาะ สี่พัน ได้ระบบความร้อนว่ะ ไม่ธรรมดานะทีนี้แบตเตอรี่ครับรุ่นนี้ก็ให้มาอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย มิลลิแอมป์เนาะ แล้วก็ชาร์จเร็วเนี่ยเขาให้มาอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์ เอ ไอ ต่างๆเนี่ย Oppo ถือว่าจัดเต็มมากๆเนาะนะเป็นยังไงบ้างครับรุ่นนี้ก็จุดพิจารณาเนี่ยรุ่นนี้ผมว่าค่อนข้างน้อยนะ โดยรวมแล้วถือว่าจัดเต็มสุดทุกด้านมากๆ ถ้าสนใจรุ่นนี้ก็ตามกันได้ที่ลิงก์ที่ตะกร้าเนี่ยที่ขึ้นไว้ ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยกดลิงก์ที่ตรงนี้นะเผลอๆมันอาจจะได้โค้ดลดนะ อย่างผมเนี่ยได้โค้ดลดจาก YouTube เนี่ยถึง หนึ่งพัน บาท กดจากลิงก์ตะกร้าผมเนี่ยอาจจะมีโค้ดลดแบบจัดเต็มแบบนี้ก็ได้ มาครับทีนี้รุ่นที่ สาม กับตัวของ Honor X เจ็ด ดี สี่ จี โดยรุ่นนี้เองเนี่ยก็เพิ่งเปิดตัวกันล่าสุดเลย มาพร้อมกับแรมแปด แล้วก็รอม สองห้าหก ในราคา ห้าพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด บาท โดยรุ่นนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับกันน้ำเหมือนกันนะ เป็นกันน้ำกระเซ็น แต่เขาก็ไม่ได้บอกมานะว่าเป็น ไอ พี เท่าไหร่ แต่ว่าทนน้ำฝนเนี่ยได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเขาเขียนไว้นะครับ และที่สำคัญนะครับรุ่นนี้ก็ยังมาพร้อมกับมาตรฐาน เอส จี เอส อีกด้วยอีกระดับแบบ ห้า ดาว กันกระแทกเนี่ยได้ สามร้อยหกสิบ องศานะเขาเขียนไว้เลยนะฮะเลิศมาก โดยสเปคของรุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมกับจอที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับขนาดเนี่ยอยู่ที่ หกจุดเจ็ดเจ็ด นิ้วชนิดจอเนี่ยก็เป็น แอล ซี ดี นะครับมาพร้อมกับค่าความสว่างเนี่ยอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ นิตนะแบบ เอช บี เอ็ม ก็นั่นแหละนะฮะจับคู่กับลำโพงคู่สเตอริโออีกด้วยนะครับสามารถเพิ่มความดังเสียงเนี่ยได้สูงถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว มาพร้อมกับกล้องหลังเนี่ยหนึ่งร้อยแปด ล้านนะครับแล้วก็เลนส์ depth อีก สอง ล้าน ส่วนกล้องหน้ารุ่นนี้ก็ให้มาอยู่ที่ แปด ล้านนะครับและมาพร้อมกับ ซี พี ยู ที่เป็นตัวของ Snapdragon หกแปดห้า มาพร้อมกับแบตเตอรี่ หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์และก็ชาร์จเร็วอีก สามสิบห้า วัตต์ แล้วก็ เอ ไอ ต่างๆของรุ่นนี้เนี่ยก็มีมาให้นะครับแบบเป็นปุ่มแบบกดปุ๊บมาปั๊บอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าโดยรวมของรุ่นนี้ก็ถือว่าจัดเต็มมากๆนะได้กล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านนะฮะจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แบตใหญ่อีกนะฮะถือว่าคุ้มค่ามากๆถ้าสนใจก็ตามได้ที่ตะกร้านะ ทีนี้ครับรุ่นถัดมารุ่นที่ สี่ กับตัวของ Redmi สิบห้า สี่ จี รุ่นนี้ก็ใหม่ๆสดๆฮอนๆด้วยครับพี่น้องนะฮะมาพร้อมกับแรมแปดแล้วก็รอมสองห้าหกในราคาเพียงแค่ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทอ่าราคา สี่พันสี่ร้อย แต่คุณได้รอม สองห้าหก เลยนะ อันนี้ถือว่าเลิศมากนะครับมาพร้อมกับกันน้ำกระเซ็นนะเป็น ไอ พี หกสิบสี่ ส่วนจอเองเนี่ยรุ่นนี้ก็เป็นจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับขนาดเนี่ยอยู่ที่ หกจุดเก้า นิ้วชนิดจอเนี่ยก็เป็น แอล ซี ดี มาพร้อมกับลำโพงเดี่ยวนะแต่ว่าคุณภาพเสียงระดับ Dolby Atmos นะครับซึ่งแม่น่าเสียดายนะส่วนความสว่างก็เหมือนกันครับรุ่นนี้ก็อยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ นิตกล้องหลังครับรุ่นนี้ก็ให้มาอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านนะครับแล้วก็กล้องหน้าอยู่ที่ แปด ล้านมาพร้อมกับ ซี พี ยู เนี่ยเป็นตัวของ Snapdragon นะฮะหกแปดห้า แบตเตอรี่เนี่ย เจ็ดพัน นะครับแล้วก็ชาร์จเร็วอีก สามสิบสาม วัตต์จุดพิจารณาของรุ่นนี้ก็มีเรื่องแค่เรื่องของลำโพงเนาะแค่เป็นลำโพงเดี่ยวแล้วก็จอความสว่างกันน้ำกระเซ็นอะไรอย่างนี้แต่ว่าดูรวมแล้วแค่ สี่พันสี่ร้อย คุณได้รอม สองห้าหก นะแล้วก็จอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์แบตใหญ่ด้วยนะฮะคุ้มค่ามากๆถ้าสนใจก็ตามได้ที่ตะกร้านะครับ รุ่นสุดท้ายครับกับตัวของ Redmi สิบห้า ห้า จี นะรุ่นนี้เนี่ยราคาก็อยู่ที่ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทกับแรมแปดแล้วก็รอม สองห้าหก มาพร้อมกับกันน้ำกระเซ็นเนี่ยเป็น ไอ พี หกสิบสี่ นะครับจอก็เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับขนาด หกจุดเก้า นิ้วชนิดจอเนี่ยเป็น แอล ซี ดี นะครับมาพร้อมกับค่าความสว่างเนี่ยอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ นิตลำโพง เดี่ยว หนึ่ง ตัวเหมือนกันนะฮะ คุณภาพเสียงระดับ Dolby Atmos แล้วก็มาพร้อมกับกล้องหลังเนี่ย ห้าสิบ ล้าน ส่วนกล้องหน้าก็อยู่ที่ แปด ล้านนะครับ ซี พี ยู รุ่นนี้เป็นตัวของ Snapdragon หก เอส Gen สาม เลยนะครับ หรือว่าลดมาก จับคู่กับแบตเตอรี่เนี่ย เจ็ดพัน มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ เครื่องมือ เอ ไอ ต่างๆเนี่ย รุ่นนี้ก็มีมาให้ได้เล่นนะฮะ สเปคโดยรวมเนี่ยก็เหมือนกับ Redmi สิบห้า สี่ จี เลยนะครับ ต่างเพียงแค่เรื่องของ ซี พี ยู ที่เปลี่ยนไป และนี่ก็คือ ห้า รุ่นที่น่าสนใจในงบประมาณ ห้าพัน บวกลบนะครับ ถ้าสนใจรุ่นไหนก็ตามได้ที่ตะกร้าเนาะ ไปดูโค้ดลดจากช็อปอ่า YouTube Shopee อะไรเงี้ย เผื่อได้โค้ดลดจาก YouTube ด้วยนะ อย่างผมเนี่ยก็ได้ไปถึง หนึ่งพัน บาทเลยทีเดียว ถือว่าลดมากนะฮะ ขอบคุณมากเลยที่รับชมมาจนถึงณเวลานี้ครับ ตีครับ สวัสดีครับ